นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมภชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตากาลีชยชยตุนนิมิตาโรจีชยชยสิงกีสุธาธานามุขชาชยชยวรุณนามุขาสาตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันโทชยชยคัจจคนนตุรงสุกรภุชงสีหาปิยกาธิปาชยชยวรุณนามุขายาตราชิตาจิตาเสนารีปุณสุทิโนรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังกราชรัญญาภาวะเกชยชยวรุณนายเกชยชยรักขเสสุรภูจเตชาชยชยพรหมเมนทคานาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรโคชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมาราวิอินโท จะเวน ตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตระทะโกอัตถารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพ ธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสรัมปคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสหกยะนังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราคิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังทักขปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุมุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักกินังปทักกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักกินาปทักกินานิกันตวานรพันทัตเทปทักกิเนเตอัตลัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเมหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอสมิงคาเนอธิคตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินาสาสนังยากากิปัฏนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสะวลาหกาโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยถาระหัง นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธัมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิติพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสรัมภชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาตินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเม รุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีระโสมปีนาเคนธนาคีปีศาจจะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงกีสุธาธานามุขชาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาพินาคกุลคันโทชัยชัยคัจจคนนตุรงสุกรภุชงสีหาปิยกาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาจิตาเสนารีปุณสุทิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยโทรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยโทรณีสันตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวะเกชัยชัยวรุณนายะเกชัยชัยรักขเสสุรภูจเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุระโคชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจเวนัตโยจักุเวโรวารุโนปิจาอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตรัตโกอัทธารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปะโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโส ทีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมติตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถาสรัมปคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยะนังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโต ปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุมุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกันตวานรพันตเทปทักขิเนเตอัตลัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเมหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอสมิงคาเนอธิกตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินาสาสนังยากากิปัฏนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสะวลาหกาโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยถาระหัง นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิติพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยชัยทรณิทรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะพูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโร จีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขชาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทธิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวะเคชัยชัยวรุณนายะเคชัยชัยรักขเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโคชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาราวิอินโทจเวนะเตโยจากุเวโรวารุโนปิจาอาคิวายโยจปาจุนโหกุมารโรทตรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสาสิริมาโตอายังมารัสสะจาปาปิมาโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสหกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตัตเท ปทักขิเนเตอัทลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตสหสัพเบหิยาติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินสาสนังยะกากิปัฏนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหการโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยถาระหัง